โอเคนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ออกซิเจนในการหายใจพอดีคือผมนะครับผม อยู่กับเกาะนรกอีกแล้ว อี พี ที่สอง และเตากูก็บักเหมือนเดิม ไม่ได้เอา add-on ออก แล้วต้นไม้นี่ก็โตสักที เอ่อ ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้มีอะไรมั่ง มีเอ่อ อันนี้เก็บไว้ให้ดี อ่า ทำไมเราไม่ค่อยอยู่วะ แป๊บนะครับ รู้สึกว่าเราไม่ได้ปรับแบบ อ่ะ normal มามามา เอา high ไปก่อนนะผม เพื่อให้มันหิวมั่ง ก็ โอ้โห มีซอมบี้ตัวหนึ่ง ก็หลังจากที่เราได้สร้างไปเนี่ย ก็มีตรงนี้ไว้เดินมั่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปขุดตรงแถวๆเกาะเรามั่งนะครับผม โอเคไป ขึ้นยากอยู่ ปึ๊บ อ้อ part ที่แล้วเราบอกว่าเราจะไปต่อตรงนู้นใช่ไหมครับ แต่ ไม่แน่ใจว่าจะทำ part นี้ป่ะ ถ้าทำ part นี้ อืม เอา part นี้แหละ เอาขุดตรงนี้เลยแล้วกันนะผมเนี่ยนะ ปึ๊บ ปุ่มชะกะ อ้าว เอาใหม่ <laughs> ขุดใหม่ ปุ่มชะกะละกา ไม่ใช่ขุดไปขุดมานี่เจอน้ำนะ ขุดไปก่อนแล้วกัน ดินน้อย ขุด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 ดินดินดินมีแต่ดินดินทั้งนั้น เดี๋ยวเราทำเตียงไว้ตรงนี้ดีกว่า ไม่เอานะ เดี๋ยวติดหัว พูดไม่ทันขาดคำก็มาแล้วน้ำเอ้ย โอเค ไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ขุดบ้าบอคอแตก เก็บ เพาะแปะ โอเค จะไปต่อตรงนู้น ต้องใช้หินอีกนิดนึง ขุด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  เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขุดตรงนี้ก่อน <coughs> เอาหินบัง เดี๋ยวนะ อุ้ย โอ้ลวน เปาะ โอเค โอ้ พระเจ้าจอร์จโคลามาส ปึ๊บ ปึ๊บ นะ มันต้องได้อย่างนี้ โจ๊ะ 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 โอ้ย ตัดดีกว่าฉัน โอ้ย จะพังแล้วเว้ย อ่ะ พี่แก๊กจะพังแล้วครับผม <coughs> โอเค พังละ ไปไป เราต้องต่อไปตรงนู้น ซึ่งมีความเสี่ยงว่ากูจะตกน้ำ เพราะฉะนั้น เอาหินเก็บไว้เล็กน้อย เราไปสามสองก่อนนะผม <coughs> ขอไปครับ เสียงไม่ค่อยดี ไป เนี่ยนะ ทำทางลงให้มันดีหน่อย โอเค เย้ ไปดิเฮ้ย เย้ ปั๊บ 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 โอเค ต่อไป ต่อไป เดี๋ยวเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะผมตรงนี้ เดี๋ยวไปให้ถึงก่อน ปึ๊บ โต๊ะ ไป ยาวอีกชั้น ทุกคนนะครับ ข่าวร้ายครับ ไอ้ skeleton นี่ฉลาดครับ มันอยู่ในน้ำ แล้วมันก็ขึ้นมาบนเกาะฉัน ไอ้เปรตเอ้ย skeleton บุกโลกมาแล้วเว้ย ไม่กลัวหรอก โอ้โห แต่สองตัวนี้ไม่รอดนะเว้ย จะฆ่าฉันละ เอามือมา มือ มือ ตัวตัว มือ มือ ตัวตัว เอาไงวะสัตว์ เอาไง เอาไง เอาไงวะ โอ้ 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 สอง สองลุมหนึ่งนี่คืออะไร โอ้โห มันตกน้ำไปพร้อมกันเลย ไม่ได้สร้างดาบมาซะด้วย เราไม่นึกว่าจะมีอย่างนี้ ไอ้ชั่ว ไม่ ลูกมี ลูก โอ้ย อ๋อ ยิงด้วยกันแล้ว ยิงด้วยกันแล้ว มันยิงด้วยกันแล้วครับผม โอเค ยิง เรียบร้อย ขอเก็บของหน่อย อย่าเพิ่งมายิง อย่าเพิ่งมายิงนะ เก็บของก่อน โอเค ของดีมีราคา เฮ้ย ต้องไปฆ่ามันอีกใช่ไหม เอื้อ โอ้ อืด ดำดิน งอ โอ้โห โอ้ย ว้า หลบหลีกแบบดิจิตอล อ๋อ เป็นไงละมึง เป็นไงละมึง งอ เข้าใกล้ยังไงวะเนี่ย เวรกรรม เอื้อ เอื้อ ต้องไปยังเฉียง ไปดิ ไปเฉียงไม่ได้อีก งอ งอ โอ้ย เดินอีกทีฉันตาย นั่นไง ฮ่า เวรกรรม ต่อได้แค่เนี้ย อุ้ย ดำดิน โย อ้วยังโดนอีก โดนได้ไงวะ อุ้ย อุ้ย ตายอีกรอบนี้ต้องไปคาบดาบกันเลยเดียว นั่นไง ดาบดาบดาบ โอ้ยหินเยอะละ อ่ะ จัดมาน้อง เอาเป็นดาบ หินไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้ย ปึ๊บ ปะ โอเค โยนทิ้ง <laughs> วันๆเอาแต่โยนทิ้งยันของ ปะ แปะ แล้วก็ เลย แต่ปัญหาคือ จะไปถึงก่อน มันจะยิงกูได้ไหมเนี่ย อุ้ย ว้าสปินยา เฮ้อจุ๋ม จุ๋ม มาดิ อี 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 ตายก่อนแน่เลยว่ะ อย่าเอ้ย เออ ขอสักที ไอ้ เหี้ย อ่ะ ปล่อยให้มันอยู่ในน้ำอย่างนั้นแหละ โอเค เราก็ไปสร้างของเราเอง เอาแบ่งมาก่อน โอเค ไปสร้างทีอัน ไป let's go ว้าว น้ำมัน ขอบโลกที่เราสร้างเอาไว้ ก็คือ ผม ไอ้แบบเนี้ยผมสร้างเองนะผม ก็ยังไม่ได้เพิ่มอะไร เดี๋ยวเพิ่มไป เดี๋ยวก็รู้เองนะผม อยู่ตรงนู้นขอบโลก นั่นคือถือว่าเป็นสุดแมปของผมแล้วกัน ห้ามไป ห้ามไปนะผม กดห้ามไปนั่นเอง กดสูงไปมั้ง มาต่อได้แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไป บันจี้จัม สเกลิตัน เอ้ย เอ้ย ช่างเถอะ เราก็ต้องการอย่างเงี้ย ตายไปกี่รอบมาพาร์ทนี้ แม่งเอ้ย โอ้โห ตายเยอะนั่นเนี่ย อือ ไปต่อเลย ไม่ หล่น เวรกรรม คุย หินไปแล้วไอ้สามสิบเอ็ดอัน แบบงง ไม่ได้ ไม่ได้ ขี้เกียจขุดอีก Come on Come on guy Come on guy Come on bro ไปเลย จะออกไป อ้าว อาจจะมีเสียงรบกวนหรือเปล่า ไม่รู้ ว้าย ว้าย เกือบตกแล้วไง เกือบแล้วไงน้อง เกือบแล้วไง เฮ้ย ไม่ อย่างงี้ไม่เอา หน้าจอมืด โอ้ เกือบตายแล้วลูก โอ้ พระเจ้าจอร์จ นี่มันดวงซวยบ้าน บ้านไหนวะเนี่ย อ่ะ กดย่อหน่อย โอเค ไป โจ๊ะ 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 โจ๊กหน่อยสิ ขอโจ๊กสักถ้วยหนึ่ง ไม่ใช่แล้ว คนละเรื่อง โอเค หล่อขึ้นเล็กน้อย ต่ออีกนิดนึง โอเค ไป ไป come on เอาขี้เกียจกระโดด ต่อให้มันครบเลยแล้วกันนะ อืม โจ๊ะ โจ๊ะ เจ๊ะ จ๊ะ อ่าฮะ ว้าว มาเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย มาทำเหี้ยอะไร เอาลาวาออกได้เปล่า เออ เสียวลาวา อ๋อ จุดหมายเราคือมาสร้างประตูใช่ไหมครับ โอเค นี่ประตูอย่างแรก อืม ขอบโลกช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน โอเค เดี๋ยว โอ้ ไม่มีเพชรซะด้วย ต้องรอพาหน้าไอ้เปรตเลย เวรกรรม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลาวาที่ไหน ปิดปิด แต่เรายังไม่มีลาวาหน่อยนะ โอเค ปิดปิด ปิดให้หมด ปิด โอเค อุด เออ ทำทางกลับแล้วกัน ปึ๊บ เปาะแปะ โอเค ไป โจ๊ะ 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 เจ๊ะ อ้าว เจ๊ะยัง อ้าว เวน โจ๊ะ เจ๊ะ จ๊ะ โอเค ไป Happy how for you แปะ เกือบตก โอ้ อุ้ย โอ้ย ยิงตั้งแต่ตัดคลิปเลย โอเค มาต่อกันเลย เมื่อกี้ เอ่อ มีคนเข้าห้องแล้วก็ต้องย้าย เพื่อไม่ให้ดูเหมือนคนบ้า นั่นเอง อ้าว ต้นไม้โตแล้ว โอเค ก็ <coughs> ในห้องนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แบบว่า เงียบชิบหาย เปิดพัดลมอยู่ตัวเดียวหันไปหันมา โอเค โอ้ย สเกลิตันจะทำไงกับมันดี เออ ไปก็ไม่ได้ <coughs> นั้น เดี๋ยวเราทำฟาร์มหน่อยไหม ฟาร์ม เออ น่าสน น่าสน เอาฟาร์มแถวๆเนี้ย แถวๆ แถวๆเนี้ย เออ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค อืม ต้องทำไอ้ตัวกั้นด้วย นั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีคนโทรมา โอเค เมื่อกี้พี่โทรมา เดี๋ยวพี่มา โอเคครับผม ก็คลิปมันไม่ได้ยาวหรอก แต่แต่ตรงเวลาเนี่ยมันยาวเพราะผมสต็อปอะไรไปด้วย มันก็ มันก็ยังนับ โอเค มืดแล้ว โอ้ มืดเลยใช่ไหมเลย เกมบ้าบอคอแตก ไม่ได้ว่านะ โอเค ถังน้ำ ถังน้ำมารวมกันได้ ตักน้ำเล็กน้อยถึงปานกลาง เพื่ออะไรวะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เก็บไว้ก่อน เปลืองพื้นที่มาเลยกู ไอ้ ไอ้ที่กั้นนั้นทำยังไงวะ ถ้าเป็นหิน เงี้ย อ๋อ ใช่ด้วย เอาสักสิบสองอัน ปึ๊บ เอาเก็บมา โอเค ปึ๊บ ป๊อก ปี อืม ถ้าเรากั้นตรงนี้ มันก็จะติดไอ้ตรงนั้น อ่า ขอหิน อ๋อ หินมีอยู่ในตัวนี่ว่ะ โอเค กั้นตรงนี้ อ่า เป็นฟาร์ม อืมฮึ แม่งกูโคตรประหยัดหินเลย โอเค แล้วเดี๋ยวทางเข้าตรงนี้เราเว้นไว้ก่อนแล้วก็ได้ โอเค ปึ๊บ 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 โจ๊ะ เจ๊ะ จ๊ะ โจ๊ะ แล้วก็เหลือไว้แค่นั้นแหละ <laughs> โอเค อ่า ดูดีมีออร่าหน้าไม่หมอง โอเค ได้ฟาร์มมาละ เออ ขั้นตอนต่อไปเก็บของ <laughs> ไม่ไม่ไม่ เราก็จะเอาตัวนี้ไปตกแต่ง โจโจะ เจ๊ ว้า มึงตกแต่งมั่วๆก็สวยได้ นี่แหละใช่เลย โอ้แหลก โอเคนะผม ก็เอาหินไปต่ออีก สามสองก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน เดี๋ยวรีบร้อนนี่ของหล่น ไอ้มองอีก แน่ มองกูเหรอ โลกกูเป็นใคร เป็นใครวะ <laughs> ไม่รู้ โอเค วิ่งต่อ มันเล็งกูแล้ว ว้าก ดึง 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 เฮ้ย อย่าตกนะ เฮ้ย ถ้าตกนี้ อื้อหือ เสือร้องไห้กันเลยทีเดียว ตึ๊บ ปึ๊บ เปาะ ต่อดิ เออ เปาะ เปาะ แปะ ปั๊บ ปึ๊บ กระโดด ดึง โอ้โห ตรงนี้แหละยากสุด โจ๊ะ อ๋อ ไม่ยากนี่หว่า ง่ายๆ กล้วยๆ เนี่ย แล้วมันมาหากูแล้ว มันจะขึ้นมาหากูแล้ว มันจะขึ้นมาหากูแล้ว อย่านะเว้ย เฮ้ย ลงไป Look at me come on เข้ามาเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยกูจะวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะขึ้นมาจะทำไงดีทำไงดีทำอ้ามันเล็งแล้วเว้ย อยู่กับเกลหน้าโง่อีกแล้ว อย่านะเว้ย เฮ้ยยิงกูไม่โดนกระจอก ธนูพันไหนวะเนี่ยอย่าให้กูรู้นะไปขายที่ไหนมาเนี่ย ของก๊อปหรือเปล่าจ๊ะเอ โจะโอ้ยอย่างนี้มันเล็งว่ะ เว้ยเฮ้ย เฮ้ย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  กูรู้ละ แบบนี้ แบบนี้มันยิงแน่นอน ต่อยังไงล่ะเพื่อน อืม หรือเราจะไปนอนเซฟก่อนดี โอ้ฝนตก เฮ้ย Hey you fuck mom fuck you bitch โอ้ยเชี่ย ฮัลโหล เรายังเป็นมิตรกันได้ใช่ไหม ธนูเต็มบ้านฉันแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันได้นะยิงธนูกันเล่นๆ ขอต่อสักนิดเดียวเองเพื่อน จะทนนะผมจะทน ผมต้องต่อให้ได้ ลุยเมย์ fuck you fuck you อ่ะ ลุยเมย์ come on โอ้ย ว้าว ว้ายไม่เล่นว้าย โอ้ย ยิบเต็มแกะ สวัสดีครับ ทำไมแกะ แกะมันอยู่ในร่างเดียวกันเออแยกออกมาได้ละโอเคอย่าตกน้ำนะลูกโอ้มีหมูด้วยทรัพยากรโคตรดี มีครบหมดเลยต้นไม้อ่ายังเป็นยังเป็นบ้านได้บ้านต้นไม้เรือนน้อย เฮ้ย อีกนิดเดียวเองสกิล What the fuck คุณเห็นนั่นไหมครับ ไอ้เขียว ไอ้เขียวอยู่ด้านนั้น โอ้พระเจ้า โอ้โหเปิดเปิดโหมด hard ทีเดียว มึง hardcore เลยเรียบร้อยมึงไอ้สัตว์ไอ้ เวรกรรมตา โอ้ย ลืมปักทอด ได้ไง ขอแยกอีกทีหนึ่ง เอาแค่ สี่พอ เก็บ ขั้นแรกนะครับผม ไอ้สเกลแม่งก็ขึ้นมาได้หมดแหละ เวรกรรม welcome to the ไอ้ไปตาย เยี่ยม เยี่ยมได้ธนู วู้แหลมเลยคราวนี้แหลมแหลม โอเคโอเคนะผมโอเคโอเคโอเค โอ้ย ธนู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  มีโอกาสแค่สองครั้งต้องยิงให้โดน ครั้งแรกยิงจากตรงนี้เลยละกัน ประมาณนี้ เวน เผชิญหน้ากับมันเผชิญหน้ากับมันเผชิญหน้ากับมัน เวนแล้วเวน creeper น้อย ไอ้เหี้ย อย่าฆ่ากูเลย ไปไกลๆต้องตีกูปะ yes มันไปแล้วเพื่อนมันไปแล้ว มันไปไหนวะ ตกน้ำก็น่าจะไม่ตาย หรือเปล่า ปักหน่อย ปักตรงนี้ไม่ดีว่ะ เอาตรงนี้ โอ้โห เจ็ดเด้มืดจนมอนเกิดเลยเหรอ โหดไปเปล่าไอ้ตรงนี้มีแสงเราพอได้อยู่ โอเคอย่างน้อยก็มีแสงแล้วเว้ยอุ้ยเกือบตกแล้วเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนี้มันมืดๆวะเอาปักสักหน่อย โอเคเหลือแต่ตรงกลางอุ้ย เจ็บ เจ็บเบยเจ็บเบย ในที่สุด skeleton กับ creeper มันก็ไม่หลอกหลอนฉันอีกแล้วเย้ เย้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  เอามา แกะเป็นไรวะนะ โอ้ยอยู่ลกหลัง อุ้ยเกาะเกาะเกาะใจเย็นน้องเกาะ พี่เกาะไม่ใช่นะลุงพี่ <laughs> อู้ติดติดเออติดติดเออติดติดติดเชี่ยวะ <laughs> ติดปักทอสปักทอชทอชอ่าภาษาอังกฤษทอช จะเรียนภาษาอังกฤษทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย ปอโอ้โหโคตรสว่าง ปอโอเคเดี๋ยวรู้สึกว่าต้องปรับแสงหรือเปล่าหรือว่ามันปรับสุดอยู่แล้วจะค้างทำไมเนี่ยเออ ปรับเสียงไม่ต้องหรอกอ่าแสงสุดแล้วเสียงสักเล็กน้อย เผื่อไม่ได้ยินกัน ไอ้เหี้ย ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทั้งคลิปไม่ได้ยินเสียงเกมเลย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า เพราะปักตรงนี้ตรงนี้ด้วย โอเค สวย ก็ต้องขอโทษนะผมถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงทั้งคลิปเลย นะ ไอ้เคียวนี่ทำไงวะ เคียวเคียว เงี้ย งี้ อันนี้มันในนู้น งี้ ก็ไม่ใช่ เคียวทำไงวะ ปึ๊บอ๋อ ใช่ด้วย เยี่ยม เบาะออกมา ปึ๊บ แปะ พับ โอเค พรวนดินพรวนดินกันเถอะพรวนดินพรวนดินกันเถอะ โจะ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 ไม่ใช่ละ อ๋อ ด้านล่างคงมีน้ำอ่ะเนาะ เออ ไม่เป็นไร ใช่ปะ ช่วยได้ใช่ไหม โอเค อ้ายแกะเยอะจัง อยากฆ่าแกะเหลือเกิน แต่อย่าเลย โอเค เราสร้างเตียงกันดีกว่า ขอไม้สักท่อนสามท่อน เอาไปว่าทั้งต้นเลยแล้วกัน เออ โอเค เย้เฮ ปะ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  น้องแกะ น้องแกะท้อง โอเค แต่มามา ตอนแกะสามอัน สามอันสิเฟ้ย อ๋อ โอเค เดี๋ยวรวมกัน ปึ๊บ สามอันพอ อ้า แกะนรก ไอ้แกะนรก ครับนี้ เว้ย นี้ โอเค ได้เตรียมมาหนึ่งอัน เยี่ยม ไม้ก็เก็บอ๋อ โอเค วู้ฮู้ เตียง โอ้ นอนนี้น่าจะไม่รอด นอนแถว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 ไหนดี แถวแถว เอาว่า อย่าเพิ่งนอน รู้แล้วจะทำอะไรดี นะ pickaxe เราหมด pickaxe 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 โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านแบบลอยน้ำมั้งนะ มัน มันจะกลายเป็น เอ่อ เป็นอะไรที่ Amazing Spider-Man มาก โจะ เปาะ แปะ ขุดหินก่อนแต่ว่าตอนแรก ขั้นแรกเราต้องขุดหิน โอเคนะผมจะขุดหินปุ๊บ ผมก็จะจบ เอ่อ คลิปเลยนะผม เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปมันจะนานเกินละ โอเคไป let's go let's go let's go โจะ เจอ โจะ แล้วก็แจ๊ แจ๊แจ๊ก็มีโจ๊ะโจ๊ะก็มีจับจับก็มี ก็ใส่มันอยู่ในนั้นเหรอเฮ้ย อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกัน ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ เยี่ยม แล้วแกมันก็ตามกูจริงไอ้แก่นรกโอ้ แน่กินยากอีก ออกไปสิเว้ยเออ นี่แหละเขาเรียกแกะดี โอ้ โอ้ โอ้ขุดไปขุดมา โอเคยี่สิบบล็อกพอ ขี้เกียจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็ สร้างเตียงได้แล้วนะโอเค ก็ มีอะไรจะบอกนะผมก็คือ Minecraft ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่บ้าน เอ็ม บี ซี คลิปไหนแล้ววะเออไม่รู้อะ เออผมจะไม่ทำต่อนะผมเพราะว่ารู้สึกว่า มันน่าเบื่อมันแบบไม่เหมือนในพวกนี้นะผมโอเค โอเคนะผม โอเค ไปเป็นหวัดโอ้ย ไปต่อทางต่อโอเค ต่อทางเสร็จปุ๊บจบคลิปเลยแล้วกันคลิปเลยโอเคไป เอ้ย <laughs> ตกใจตกใจหมดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมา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  โอเคกดไฟย่อเรียบร้อย ปึ๊บโอเค อ่าฮะโอเค ไม่ต้องถามว่าเงียบทำไมนะ คือ ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำอะไรคิดอะไรคิดอะไรไม่ออกเลย อ่ะ บอกหมด ถึงนะผมไม่มีหญ้าให้ปลูกเลยล่ะ คือแบบจะเอาหญ้าไปปลูกไอ้เจ้าเนี่ยอ๋อ ปลูกนี้เล่นก็ได้ potato I have a potato อาหารเราลดไปหลอด ไม่ใช่ดิ หลอดแรกกันครึ่งหลอดครึ่งหลอดแรกเองโอ้ นี่ขนาดเปิดโหมด hard เลยนั่น hardcore series เลยนั่นโอ้โห ยังลดได้แค่นั้น อ่าถือว่าสุดยอด แลมเบย หินจะหมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเวลาว่างแล้วก็ ไปขุดหินเล่นๆก่อนนะผมแต่ว่าไม่ได้อัดนะผมโอเคไปขุดหินโอเคนะผมโอเคไป อืม อืม อ้าว หายไปแล้วหลอดหนึ่งไม่น่าพูดเลย ผมไปสักอันอันหนึ่งก่อนละกัน โอเค ทำปุ๋ย ปุ๋ยเคมีนรกทีนทีไดนาไมต์ไม่ใช่ละ อ่า ทำนี้โป๊ะโป๊ะเป๊ะ โอเค ให้มันโตสักเล็กน้อยหนึ่ง ได้ซอมบี้นั้นลอยลอยตั้งแต่ เปิดคลิปเลยมั้งนะ ใช่ไหมเพื่อน เงียบ สงสัยไม่ได้ยิน โอเค ก่อนที่เราจะจบคลิป อืม จบเลยดีกว่า ไปกันเลย โอเคครับ ต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ลาก้อย เย้ อย่าลืมกดไลค์และกดซับสไครบ์ เอ๊ะ เงอะ